แล้วนี่ก็คือฝูงปลาอังเกยในใต้รูหินนะครับก็คือแบบว่าเยอะมากๆเลยนะ และตอนนี้พวกเรากำลังเออไม่สิผมกับน้องพีก็กำลังเอาชีวิตรอดออกจากรูหินนี้นะครับรูหินนี้ก็ความลึกสิบสองเมตรเลยนะก็แบบชุลมุนมากเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นปลารอบแรกของน้องพีนะครับและนี่รอบแรกของผมนะและส่วนนี้ก็คือรอบสองของน้องพีนะครับแล้วก็เป็นรอบสองของผมนะส่วนของน้องพัดน่ะเหรอน้องพัดเป็น the แบกนะครับน้องพัดอะแบบถึงจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับแต่ก็เป็น the แบกที่ยิงปลาได้มากที่สุดของวันนี้เลยนะในเมื่อพวกเราได้ปลาเยอะแล้วนะครับเราก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปลาให้กับคนอื่นด้วยนะก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ The Gang ST Living นะครับเป็นแก๊งดำปลาที่โหดที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงที่ขึ้นเรือแล้วนะและเตรียมของขึ้นเรือขนของขึ้นเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้สตาร์ทเรือนะครับ
ได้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 
ตอนนี้พวกเราก็ได้ออกเรือแล้วนะครับ อากาศยามเช้านี่มันดีจริงๆเลยนะครับเช้าของพวกเราก็จะเป็นประมาณ สิบเอ็ดโมงนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าของพวกเรานะครับเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะเราก็ได้ถึงหมายเกือบเที่ยงแล้วนะครับ
นี่ครับตอนนี้ถึงหมายแล้วนะครับ น้ำแบบไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ น้ำไม่ค่อยใส
หลังจากที่พวกเราตกปลาเล่นและปลามันก็ไม่แดกนะครับพวกเราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะลงไปย่ำกระหม่อมมันแทนนะ
ไอ้นี่หรือเปล่ากระดองตัวใหญ่
ลงน้ำมาแล้วผมก็ได้ขึ้นยางปืนนะครับเรือก็เป็นแบบว่ายางแข็งชิบหายไม่ได้ขึ้นนานรู้สึกว่าอ่อนแอลงหรือเปล่าวะเนี่ย ลงมาได้สักแป๊บนึงนะครับผมก็ได้เจอปลากระมง กระมงอะไรวะไอเปียเหรอเขาเรียกว่าไอเปีย น้ำตรงนี้ก็ไม่ลึกมากนะครับก็เป็นแค่ความลึกสิบสามเมตรเองนะก็แบบมันชิลเกินนะครับ และนี่ก็คือปลากระมงหางเหลืองนะครับหรือว่าไอเปียนั่นเองนะ ผ่านมาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ได้เจอปลากระมงตาโตนะครับผมก็แบบลังเลว่าจะยิงดีหรือเปล่านะผมก็ได้มองไปทางอื่นก่อนนะครับเผื่อว่าจะเจอเป้าหมายที่มีมูลค่ามากกว่านี้นะ และเมื่อผมไม่เจอแล้วนะครับผมก็ได้ทำการเล็งแล้ว ยิงเรียบร้อยครับ แล้วนี่ก็คือปลากระมงตาโตนะครับหรือว่าปลากระมงตาแดงที่หลายๆคนเรียกนะ เป็นปลาหางแข็งนะครับ แล้วต่อมาผมก็ได้เจอฝูงปลาอังเกยนะครับแบบมาฝูงใหญ่เลยนะผมก็ได้มองหาเป้าหมายที่มีตัวใหญ่ที่สุดนะครับมีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดนะ ผมก็ได้ใจเย็นนะครับค่อยๆรอมันว่ายเข้ามาหานะครับแล้วก็เลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เล็งแล้วก็ยิงนะ แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วนี่ก็คือปลาเอ่อปลาอังเกยไซส์สองกิโลกว่านะครับ หรือว่าสามวะ ต่อมานะครับผมก็ได้เจอปลากุศลาดนะครับผมก็ได้เล็งไปอย่างช้าๆนะครับใจเย็นมากเลยนะค่อยๆขยับตัวแบบทีละนิดทีละนิด แล้วผมก็ได้ ยิงไม่โดนนะครับตัดภาพมาที่น้องพีนะครับตอนนี้น้องพีก็ได้ยิงปลาอังเกยนะผมก็ว่ายเข้ามาหาเพื่อมาถ่ายปลาอังเกยที่น้องพีนะครับผมว่ายอยู่กับน้องพีนะและนี่ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่น้องพียิงได้นะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยนะครับก็มีน้ำหนักถึงหกกิโลกว่าเลยนะ และนี่ก็คือแมงกะพรุนนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วครับว่าผมเป็นคนที่แบบมือบอนมากเลยนะ ผมก็ได้ว่ายไปหานะครับ แต่ว่าผมไม่จับนะครับ จากที่เห็นแบบสายหนวดยาวๆแบบนี้ผมก็คิดคิดแล้วนะครับว่ามันหนวดน่าจะมีพิษมหาศาลเลยนะ ตอนนี้ผมกับน้องพีได้ขึ้นเหนือมารอบแรกแล้วนะครับ ส่วนน้องพัดก็อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น้องพัดเอาปลาขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปลารอบแรกของน้องพีนะ อังเกยตัวใหญ่แล้วก็เป็นปลาอินทรีนะครับ อันนี้คือปลาของผมนะครับ ก็จะเป็นปลาอังเกยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นปลากระมงตาโต และก็เป็นปลากระมงหางเหลืองนะ แล้วต่อมาผมกับน้องพีก็ได้ลงไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วผมลงมาได้ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ผมก็ได้เจอปลากุศลาดนะครับ ผมก็ได้หลบหลังหินก้อนนี้นะ แล้วค่อยๆโผล่หน้าออกไปนะครับ เพื่อที่จะยิงนะ นี่ก็คือฝูงปลาหูช้างนะครับ แบบเยอะมากเลยนะ เห็นปลากุศลาดไหมครับ ตอนนี้มันนอนอยู่ด้านล่างนะ ผมก็ได้ค่อยๆแหย่ปืนไปนะครับ แผลที่สวยคือแผลที่หัวนะ ผมได้เล็งหัวนะครับ แล้วก็ ยิงเรียบร้อยนะ ก็คือเข้าจุดตายพอดีเลยนะครับ การที่เรายิงแผลปลาให้แผลที่สวยนั้นก็จะเพิ่มมูลค่าของปลาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ถ้ายิงแบบตัวแผลแบบฉีกเวอร์วาก็แบบจะขายถูกนะแบบ เฮ้ยปลามีแผลแบบกดราคานู่นนี่นั่นนะครับ น่ารำคาญชิบหาย แล้วต่อมาผมก็ได้ลงไปเจอฝูงปลาอังเกยนะครับ ผมเจอปลาปุ๊บแล้วผมก็เปิดกล้องก่อนเลยนะ เปิดกล้องเพื่อที่จะถ่ายก่อนนะครับ ผมจะไม่รีบยิงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมที่จะเลือกปลาที่มีน้ำหนัก แล้วก็ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของฝูงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะยิงตัวไหนเหมือนกันนะ แบบมันมีให้เลือกเยอะเกินไป มันเลือกยากอะครับ มาดูนะครับว่าผมจะยิงตัวไหนนะ เมื่อผมเจอปลาที่มี เออไม่เลย เมื่อผมเจอปลาที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในฝูงแล้วผมก็ได้ทำการยิงนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาพักก่อนนะครับ ผมแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้แบบรู้สึกว่าลงไปนานเกินไปนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับผมลงมาเพื่อที่จะไปปลดปลานะครับ ผมว่าผมก็ได้เจอฝูงปลาอังเกยที่ยิงเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ไปนะ ผมก็ได้ว่ายน้ำไปตามน้องพีนะครับ เพื่อที่ให้เพื่อที่จะให้น้องพีมายิงนะ แล้วตอนนี้น้องพีก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ผมก็ว่ายตามน้องพีลงไปเลยนะ เป็นสกิลแบบเออเออมันอยู่ตรงนี้ นี่เชือกเชือกด้านบนนี่ก็เป็นเชือกที่ผมยิงปลาเมื่อกี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลงไปปลดเอาเลยนะ นี่นะครับฝูงปลาอังเกยไปเยอะมากเลยนะ แล้วสุดท้ายก็ลงไปครั้งนี้ก็ไม่ได้ยิงนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นผมลงไปปลดปลานะ เมื่อผมกำลังปลดปลาอยู่นะครับ เมื่อกี้น้องพีก็ยิงพอดีเลยนะ แบบลงมาพร้อมกันนะครับ น้องพีก็ลงไปยิงปลาส่วนผมก็ลงไปปลดปลาของผมนะ แบบตอนนี้เชือกพันทั้งตัวเลยนะครับ ดูนะครับว่าผมจะมีชีวิตรอดขึ้นไปถึงด้านบนหรือเปล่านะ ผมค่อยๆขึ้นไปนะครับแล้วค่อยๆปลดเชือกตามที่มันติดตามก้อนหินนะครับ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่ดึงผมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วผมว่ายถึงผิวน้ำไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ผมผมขี้เกียจลงไปปลดอีกรอบแล้วแบบขี้เกียจลงมากๆเลยแบบรู้สึกร่างกายไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับวันนี้ ไม่ว่าจะขึ้นมาสักกี่ครั้งนะครับ ผมรู้สึกแบบว่าแบบจะสู่ขีดกับทุกครั้งเลยนะ และนี่ก็คือปลาอังเกยที่ยิงเมื่อกี้นะครับ ไซส์สวยเลยนะ ส่วนนี่ก็คือปลาที่น้องพียิงเมื่อกี้นะครับ ยิงตอนที่ผมลงไปปลดปลานะ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมลงมาเพื่อที่จะไปยิงปลาจากฝูงเมื่อกี้นะครับ ผมไปลงลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ผมก็ได้ทิ้งปืนไว้ด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าผมแบบรู้สึกไม่ไหวก็เลยทิ้งปืนแล้วว่ายขึ้นมาตัวเปล่าเลย ผมก็ได้ลงไปแล้วก็หยิบปืนก่อนเลยนะครับ หยิบปืนเพื่อที่จะลงไปยิงปลาในรูหินนะ มาดูนะครับว่าผมจะเจอปลาในจุดไหน แล้วก็จะยิงปลายังไงให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผมได้ลงไปจุดที่น้องพียิงปลาเมื่อกี้เลยนะ เป็นจุดที่เจอปลาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ มันเข้าไปในรูใต้หินก้อนนี้นะ ผมได้ส่องไฟเข้าไปนะครับ ก็จะเจอปลาอังเกยมันนอนหันหลังให้ผมอยู่นะ ผมก็ได้รอมันหันข้างให้นะครับ ผมส่องไปอีกครั้งหนึ่งมันหันข้างให้พอดีนะ ผมก็ได้ยิงเข้าจุดตายพอดีเลยนะ ก็เป็นแบบว่ามันดีนะครับ เข้าจุดตายมันจะได้แบบไม่วิ่งในรูนะ บางครั้งยิงไปแบบยิงในรูแบบเนี้ย แล้วมันวิ่งเข้าไปพันข้างในอ่ะ ก็คือแบบยิงปลาตัวหนึ่งแบบปล้ำเอาปลาออกจากรูหินเป็นเป็นชั่วโมงอ่ะ ผมเคยปล้ำเอาออกจากรูหินกับน้องพัดนะแบบประมาณ สองชั่วโมงกว่ากว่าจะได้ปลาหนึ่งตัวขึ้นมา แบบเหนื่อยมากๆเลยนะ เมื่อกี้ก็เป็นเสียงที่ผมไอในน้ำนะครับ เสียงฟองอากาศออกจากคอนะ ก็คือแบบว่ามันอันตรายมากๆเลยนะครับ ถ้าแบบลงไปลึกๆแล้วแบบไอในน้ำอะ ถ้าไอในน้ำแล้วอากาศมันจะออกจากปอดหมดนะครับ แล้วทำให้แบบเรา เราขาดอากาศอะ ก็คือผมช่วงนี้ผมเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับ ผมก็พยายามระมัดระวังตัวขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ และนี่ก็คือปลาอังเกยที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆเลยนะ แล้วนี่น้องพีก็ยิงปลาจากรูเมื่อกี้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็แบบรูเดียวแบบปั๊มเวลเลยนะ ปั๊มเวลได้หลายตัวเลยนะครับ ผมก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมายิงรูเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะ มาดูนะครับว่าครั้งนี้จะเจอปลาอีกหรือเปล่านะ ผมได้ลงมาจุดที่น้องพียิงเมื่อกี้เลยนะ แบบยิงปุ๊บแล้วก็ปลาขึ้นไปเมื่อกี้ ผมก็ได้ส่องไฟไปแล้วก็เจอปลาอังเกยมาหันข้างให้อยู่นะ ผมก็ไม่รอช้าที่จะ ม้วนหัวครับ ม้วนหัวเพื่อที่จะหันหน้าไปหาปลานะ ผมก็ได้คิดอยู่นะครับว่าจะยิงดีหรือเปล่า ถ้ายิงไปก็กลัวลูกดอกมันจะพันข้างในอ่ะ ก็แบบสักหน่อยแล้วกันนะ ปลดเชือกออกให้หมดเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ยิงแล้วมันจะได้รีบสาวเชือกออกมาง่ายๆนะครับ แล้วผมก็ได้เล็งนะ เห็นแค่ปากนะครับ ตอนนี้เห็นแค่ปากปลานะ ผมก็ ยิงเรียบร้อยนะครับ เสียงแบบกุกกักกุกกัก ผมกลัวมันวิ่ง เอ่อ วิ่งเข้าไปข้างในลึกๆกันแล้วแบบมันเอาออกไม่ได้ กลัวเสียลูกดอกมากๆเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปตั้งหลักก่อนนะ แล้วได้ลงไปเอาปลาอีกรอบนึงนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นปลาที่น้องพียิงอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ซึ่งปลาผมก็ยังไม่ได้เอาออกมานะครับ ส่วนน้องพีก็ยิงมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ผมได้ลงไปปลดปลาตัวเมื่อกี้นะครับ และนี่ก็คือปลาที่มันติดอยู่นะ ยังดีนะครับ ปลาตัวนี้มันเป็นปลาที่ที่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ก็เลย ทำให้มันวิ่งเข้าไปในรูด้านในไม่ได้นะ แล้วก็ลูกดอกมันคัดกับหินพอดีด้วย ก็เลยทำให้มันวิ่งออกไปไม่ไหวนะ จากที่ผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าการที่ผมจะยิงปลาได้แต่ละตัวนั้นคิดว่ามันง่ายไหมครับ ผมก็คิดว่ามันมันง่ายนะสำหรับปลาที่อยู่โล่งๆแล้วก็ยิงขึ้นมาแบบง่ายๆ แต่ส่วนในรูแบบนี้ก็แบบรู้สึกทรมานชิบหายรู้สึกมันเสี่ยงตายทุกครั้งเลยที่ลงไปเลยนะ ยิงปลาตัวนี้เสร็จผมก็ได้ว่ายน้ำขึ้นเรือกับน้องพีแล้วนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มขุ่นแล้วนะ น้ำขุ่นพัดมาแล้วก็แบบว่ารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะเออก็ก็พอก่อนนะครับ แล้วนี่ก็คือปลาที่น้องพียิงได้เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นปลาอังเกยสามตัวนะ แล้วก็จะเป็นปลากระพงแดงตัวหนึ่งนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นปลาที่ผมยิงได้เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นปลากุศลาดหนึ่งตัวนะ แล้วก็เป็นปลาอังเกย และนี่ก็คือผลงานปลาของรอบที่สองของพวกเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นรวมปลาของน้องพัดด้วยนะ น้องพัดก็แบบขึ้นโฉบๆขึ้นมาเอาปลาไว้บนเรือหลายครั้งแล้วนะ
ตอนนี้ไม่ไม่ติดวะ
โอ้โห ทำไร แค่ดิ
ยิงหลุดอีกทีนึง
ยิงรุดเลย
ไอ้บอกบอกนู้นแหละ อ๋อ
ไปยิงไหม
แล้วตอนนี้พวกเราก็ได้แบ่งปลาให้กับคนที่มาตกปลาด้วยนะครับ
สามสี่ตัวนะยิงอัดอัดไปเลย แผลใหญ่เบ้ง
ก็แบบว่าได้ปลาเยอะแล้วก็แบ่งๆกันนะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่แผลตัวใหญ่ด้วยก็แบบขายแล้วมันได้มูลค่าไม่มากด้วยนะครับ
พัดไอ้ เอา
ก็เลยแบบเออก็ให้ให้ไปนะ
น้ำแข็งน้ำแข็งเลย
แล้วก็นี่ก็เป็นอีกตัวนึงครับเห็นเขามาสองคนนะให้ตัวเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องให้สองตัวไง
เนี่ย
เพื่อจะได้แบบเออได้กลับบ้านคนละตัวอย่างเงี้ยเมียจะได้ไม่ด่านะ
เรื่องนี้ตัว
ผมก็ได้หยิบปลาแล้วให้ไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ตอบแทนมาก็เป็นน้ำแข็งนะครับ ผมให้ปลาเพื่อแลกน้ำแข็งมานั่นเองนะแบบปลาไม่ถึงน้ำแข็งนะครับ เอาน้ำแข็งมาแค่กระสอบเดียวแล้วมันไม่พอใส่นะครับแบบมันมานเกินนะได้ปลาเยอะเกินเงี้ย และนี่พวกเราก็กำลังกลับฝั่งนะครับ ผมดำลึกสุดวันนี้ก็เป็นความลึกแค่สิบแปดเมตรเองนะนั่งเรือกลับฝั่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะถึงฝั่งแล้วนะลิ้นพันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น้ำที่ฝั่งนี้ก็แบบใสเกิน ตอนนี้พวกเราก็ได้ถึงฝั่งแล้วนะครับ ก็ได้แบกปลาใส่รถเครื่องเพื่อที่จะขับรถไปใส่บนรถยนต์นะครับ
โอเคครับ แค่
และนี่คือผลงานของวันนี้ของพวกเรานะ เราก็ซื้อน้ำแข็งใส่ก่อนนะครับ ระยะทางกลับบ้านมันไกลนะครับ ก็เกือบห้าสิบโลอะ ใส่น้ำแข็งให้ดีก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ปลามันถึงน้ำแข็งนะ ปลาจะได้ไม่เสียนะครับ
นี่คือวิธีการลดน้ำหนักแบบง่ายๆนะพันนะ เพียงแค่ใส่ใส่ใส่เวสสูทนะก็คือแบบเหงื่อท่วมตัวข้างในนี่แบบทั้งตัวเลย
อุณหภูมิในตัวตอนนี้มาสี่สิบ <laughs> ร้อนชิบหายเลย
เออหายหายน้ำหนักหายไปละครึ่งโล เราก็ได้ถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ยหน้ามืด
รำคาญเสียงรถส้นตีนนี่ชิบหาย
หน้ามืดเป็นเรื่องปกติของเทพนะครับหน้ามืดทั้งวันทุกวัน
แล้วนี่ก็คือผลงานปลาของพวกเราในวันนี้นะครับ พวกเราก็ได้หยิบปลามากองนะ เพื่อที่จะเอาไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปและชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะถ่ายลงเพจเพื่อที่จะโพสต์ขายนั่นเองนะครับ นี่ก็คือผลงานปลาทั้งหมดของวันนี้นะครับ หากใครที่ยังติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ